ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะสร้างมันขึ้นมาได้ ฉันจะบอกให้ฟังว่าฉันเกลียดคนแบบไหนมากที่สุด พวกคนที่ชอบโกหก ดังนั้นแล้ว ใครที่มาโกหกฉัน จะต้องไม่มีที่ยืนในสังคม
เอ๊ะ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย ฉันอาจจะดูไม่ค่อยเป็นมนุษย์เท่าไหร่ ฉันมั่นใจว่าเขาต้องรู้เรื่องนี้แน่ โดนฆ่าแน่
สุดยอด หุ่นยนต์แม่บ้านแบบนี้มันเจ๋งเป็นบ้า ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เดี๋ยวก่อนสิ นี่ใช่คนเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย
ฉันไว้ใจในสิ่งที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึก แข็งมาก ก็ทำมาจากเหล็กนี่นะ
ใช่แล้วค่ะ ฉันเป็นหุ่นยนต์แม่บ้านค่ะ
ฉันคิดว่าใบหน้าที่ไม่แสดงออกแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ ไปกันเถอะ
นี่เป็นครั้งแรกของฉันเลย ที่มีคนพูดแบบนี้กับฉัน